เค เครื่องกลึง tu2304v แล้วครับ ติดตั้งตัว limit switch นะครับ ซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ติดอยู่นี้นะสามารถปรับเลื่อนได้โดยการขันน็อตนะฮะ โอเค ตัวที่2นะตัวนี้ถ้าเกิดเปิด feed อัตโนมัตินะครับผม ก็อันนี้ตั้งไว้แล้วเนาะ ชนก่อนแล้วหยุดหรือว่าหยุดแล้วก็ยน โอเคเดี๋ยวดูครับ โอเคดูครับดูครับ อ๋อนี่ชนแล้วนะฮะโอเคนี่ครับหยุดแล้วครับ ประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมากครับ นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ลองชนข้างโน้นลองชนข้างโน้น นี่ฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับผมก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับเดิน feed กลับมาแล้วครับนี่ครับเดิน feed กลับมาแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวชนแล้วก็จะหยุดนะครับ งานไม่ได้ซับซ้อนนะครับแต่ว่าก็ต้องเก็บ ละเอียดนะครับ โอเคเรียบร้อยครับประมาณนี้ครับติดตั้ง limit เรียบร้อย limit ด้านหัว limit ด้านท้ายนะครับ